ก็อยากกินทะเลภูเขาไฟเหมือนกันนะคะ
ไม่มาตั้งแต่เมื่อวานเลยล่ะ
หัดเหลือให้คนอื่นเขาบ้าง
จะยืนพูดอีกนานไหม ทะเลบุฟเฟ่ภูเขาไฟ ต้องกินให้คุ้ม
คุณอีกนานไหมคะพวกเราทุกคนเนี่ยก็อยากกินทะเลภูเขาไฟเหมือนกันนะคะ
นี่ มาทีหลังเนี่ยก็รอไปสิคะแต่ถ้ารีบมากเนี่ยไม่มาตั้งแต่เมื่อวานเลยล่ะจะได้ไม่ต้องรอคิว
นี่คุณฉันไม่ตลกด้วยหรอกนะคะ คุณเนี่ยรีบตักแล้วก็รีบไปสิคะยืนแช่อยู่ได้นั่นคุณดูลากงอกแล้วน่ะ คุณคะฉันพูดเนี่ยอย่ามาทำเป็นหูทวนลมนะคะทุกคนเนี่ยก็จ่ายบุฟเฟ่เหมือนกันคุณตักอาหารเนี่ยหัดเหลือให้คนอื่นเขาบ้าง ถามจริงนะคะเมื่อไหร่จะเสร็จคะ
อีกนานค่ะกว่าฉันจะเสร็จเพราะว่าฉันเนี่ยกินเยอะเน่ของอย่างอื่นเนี่ยก็มีตั้งเยอะแยะทำไมไม่ตักไปกินล่ะไม่ยินโง่อะไรตรงนี้
อ้าวที่พูดออกมานั้นแน่ใจนะคะว่าคือปากอะ นี่คุณพวกเราทุกคนเนี่ยก็อยากกินปูแล้วก็กินของทะเลเหมือนกันนะคะใช่ไหมพวกเรา
ใช่ครับ พวกเราก็อยากกินทะเลภูเขาไฟเหมือนกัน
เออถ้าเรื่องมากแบบนี้เนี่ยก็ไม่ต้องมีใครได้กินสักคน
เดี๋ยวก่อนนะคุณ นี่คุณจะยกไปทั้งหมดแบบนี้ไม่ได้นะคะ
ก็รอไปสิคะใหญ่พนักงานเนี่ยก็ของมาเติมให้เองแหละ
เออกินให้หมดแล้วกัน
มันก็เกินไปอ่ะ แล้วแบบนี้เราจะกินยังไงเนี่ย
เออรอตั้งนานไม่ได้สักชิ้นเลย
กินผักแล้วมั้งเนี่ย
เป็นไงเล่นผิดคนสละ อืม อร่อยจังเลยอ่ะ
ถ้าอร่อยก็เชิญกินให้หมดแล้วกัน
แน่นอนอยู่แล้วค่ะฉันกินหมดอยู่แล้วแต่ถ้ากินไม่หมดเนี่ยฉันก็แค่เอาไปวางไว้ที่
อะไรนะเอาไปวางที่เดิมงั้นเหรอ พนักงานคะมานี่หน่อยค่ะ
ครับคุณลูกค้า
ดูผู้หญิงคนนี้หน่อยนะคะเอาอาหารทะเลมาทั้งถาดเลยค่ะ ฉันเนี่ยไม่ได้แม้แต่ตัวเดียวเลย และเขายังบอกอีกนะคะถ้าเขากินไม่หมดเขาจะไปไว้ที่เดิมค่ะ ถ้าเป็นแบบนั้นฉันคงรับไม่ได้ รบกวนทางร้านเนี่ยตรวจสอบด้วยนะคะ
ครับ สวัสดีครับคุณลูกค้าไม่ทราบว่าคุณลูกค้ามากี่ท่านนะครับทำไมถึงตักของมาเยอะขนาดนี้
ตาบอดเหรอคะถึงได้ไม่เห็นว่าฉันเนี่ยมาแค่คนเดียวเป็นบุฟเฟ่ไม่ใช่เหรอ ฉันจะตักเท่าไหร่ก็ได้
แต่คุณลูกค้าแน่ใจนะครับว่าจะทานหมด
แน่ใจค่ะฉันทานหมดอยู่ละนี่เปิดร้านบุฟเฟ่ไม่ใช่เหรอคะทำไมถึงได้ถามฉันแบบนี้ล่ะอย่าบอกนะว่าคุณห่วงของอ่ะให้ฉันแนะนำไหมคะถ้าห่วงของขนาดนี้เนี่ยก็ปิดร้านไปเลยค่ะไม่ต้องมาเปิดหรอก
เปล่านะครับทางร้านของเราเนี่ยไม่ได้ห่วงของแค่กลัวว่าคุณลูกค้าเนี่ยจะทานไม่หมดนะครับ
ฉันรู้ตัวของฉันดีค่ะ ว่าฉันกินได้เท่าไหร่ถ้าฉันกินไม่หมดเนี่ยฉันก็คงไม่เอามาหรอกนะคะว่าแต่คุณเนี่ยจะยืนพูดอีกนานไหม
ครับงั้นก็เชิญคุณลูกค้าเนี่ยทานได้ตามสบายเลยนะครับผมไม่รบกวนแล้ว
ค่ะเพิ่งรู้ตัวเหรอคะว่าเข้ามารบกวนการกินของฉันอะ อืม อร่อยมากเลยอะ อืม อืม อิ่มจังเลยวะ เอาไงดีวะเนี่ยเหลือโคตรเยอะเลยอะ เอาแบบนี้ละกัน น้องคะคิดเงินด้วยค่ะ
ก่อนที่จะคิดเงินคุณลูกค้ารอตาชั่งสักครู่นะครับ
เดี๋ยวก่อนนะคะทำไมต้องรอตาชั่งนะคะคุณเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่าฉันบอกให้คุณคิดเงินค่ะคิดเงินเนี่ยก็ต้องใช้เครื่องคิดเลขไหมคะ
เปล่าครับผมไม่ได้เข้าใจอะไรผิดครับเดี๋ยวคุณลูกค้าก็รู้เองครับ
เดี๋ยวก่อนนะคะคุณเอาตาชั่งมาทำไมคะฉันกินชาบูบุฟเฟ่นะคะไม่ใช่ชาบูชั่งกิโลที่คุณจะได้เอากิโลเนี่ยมาชั่งให้ฉันแบบนี้
ก่อนที่จะคิดเงินผมขอคิดค่าปรับก่อนครับ
เดี๋ยวก่อนนะคะคิดค่าปรับอะไรกันมันเหลือแค่สิบกว่าตัวคุณจะคิดค่าปรับกับฉันได้ไง
มันเป็นกฎของทางร้านนะครับถ้าคุณลูกค้าทานไม่หมดทางร้านเราขออนุญาตปรับนะครับ นั่นครับป้ายก็บอกชัดเจนอยู่แล้ว
เอองั้นก็เชิญคุณเนี่ยคิดเงินไปเลยแล้วกันเหลือแค่ไม่กี่ตัวฉันก็อยากรู้เหมือนกันว่าจะเสียค่าปรับเท่าไหร่กันเชียว
ถ้างั้นขออนุญาตนะครับ
นี่ มีหน้าที่ช่างก็ช่างไปสิคะ มองฉันทำไม นี่ คุณจะทำอะไรอ่ะ
เดี๋ยวคุณก็รู้ครับ เอามานี้
เอ้ยนี่ คุณอย่าเอาของฉันไปนะคะ คุณมีสิทธิ์อะไรมาค้นกระเป๋าของฉันแบบนี้
คุณ ดูผู้หญิงคนนั้นสิ หน้าด้านหน้าทนจริงเลยอะกินไม่หมด แล้วไม่ยอมให้เขาปรับอีกนะ
จริงครับ หน้าหนาไม่พอ ยังไปเถียงเขาอีก
ใช่ค่ะ ฉันว่าเรามาดูกันดีกว่านะคะ ว่าเขาเนี่ยจะโดนปรับเท่าไหร่ สะใจจริงค่ะ
เฮ้ยคุณ
ผมว่าละต้องเป็นแบบนี้แน่ๆ กล้ามากนะครับ กินไม่หมดแล้วยังห่อกลับบ้านอีก
อะไร ก็ฉันจ่ายเงินไปแล้วนี่ ทำไมฉันจะเอากลับบ้านไม่ได้ล่ะ
แต่กฎของที่นี่ไม่ใช่แบบนั้นนะครับ ปรับก็คือปรับ คุณลูกค้าไม่สามารถเอากลับบ้านได้
งั้นฉันไม่จ่ายเงินแล้วกัน ถ้าไม่ให้ฉันเอากลับบ้านอ่ะ
ถ้าคุณไม่จ่ายงั้นก็ต้องโทรเรียกตำรวจเนี่ยมาเคลียร์แล้วครับ ฟ้าโทรเรียกตำรวจให้พี่หน่อย
เออคุณคะ ใจเย็นก่อนนะคะ งั้น ฉันจ่ายก็ได้ค่ะ ปรับขีดละห้าสิบบาทใช่ไหม
ไม่ใช่ครับ ปรับขีดละหนึ่งร้อยบาทครับ
อะไรนะ ขีดละหนึ่งร้อยบาทเลยเหรอ เมื่อกี้คุณยังบอกฉันอยู่เลยนะคะ ว่าคุณเนี่ยปรับขีดละห้าสิบบาท นั่นไงป้ายก็เขียนบอกอยู่อะ
ก็ลูกค้าไม่ซื่อสัตย์กับทางร้านเราก่อนไงล่ะครับ ทางร้านเราก็เลยต้องปรับราคานี้ เพื่อจะได้ไม่เป็นแบบอย่างให้ลูกค้าคนอื่น อีกอย่างของที่ลูกค้าทานเหลือเนี่ยก็เป็นอาหารทะเลนะครับ นั่นครับป้ายก็บอกอยู่ของทะเลปรับขีดละหนึ่งร้อยบาท
งั้นฉันขอถามหน่อยละกัน ของพวกนี้ถ้าไม่ฉันเอากลับบ้านเนี่ย คุณจะเอาไปทำอะไรหรอ นี่คุณอย่าบอกนะ จะเก็บไว้ให้ลูกค้ากินต่ออ่ะ ถ้าร้านทำแบบนี้เนี่ย ก็ได้ทั้งขึ้นทั้งล่องเลยอะสิ น้อยทำแบบนี้เหมือนโกงกันนี่หว่า
เปล่านะครับ ทางร้านของเราไม่ได้จะเอาไปให้ลูกค้าคนอื่นทานต่อนะครับ
แต่เมื่อกี้ฉันถามคุณแล้วนี่ แต่คุณก็ไม่ตอบ แสดงว่าคุณยอมรับ
ผมยังไม่ได้ยอมรับเลยนะครับ แต่คุณลูกค้าเนี่ยก็เอออเองซะก่อน
งั้นคุณเนี่ย เอาของพวกนี้ไปทิ้งให้ฉันดูหน่อยสิ คุณกล้าไหมล่ะ แต่ถ้าคุณไม่กล้าเนี่ย แสดงว่าคุณจะเอาของพวกนี้ไว้ให้ลูกค้ากินต่อ
ได้ครับ ทั้งหมดก็เป็นหนึ่งกิโลพอดีครับหนึ่งกิโลมีสิบขีด ตกขีดละหนึ่งร้อยบาท รวมกับค่าบุฟเฟ่อีกสามร้อยเก้าสิบเก้า รวมเป็นเงิน หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับ
โห ทำไมแพงจังเลยอะแพงแบบนี้เนี่ย ฉันไม่จ่ายหรอกนะ บุฟเฟ่บ้าบอเลยกัน มากินแค่คนเดียวจะจ่ายเป็นพันเนี่ยนะ
ถ้าคุณลูกค้าไม่ยอมจ่าย ทางร้านของเราก็ไม่ยอมเหมือนกันนะครับ เพราะว่าคุณลูกค้าเนี่ยทำแบบนี้กับร้านเราก่อน ร้านเราจำเป็นต้องปรับนะครับ
เดี๋ยวก่อนค่ะ
นี่ แกอีกแล้วเหรอ
ใช่ค่ะ นี่คุณจำฉันได้ด้วยเหรอคะ ฉันเองค่ะ คนที่คุณเนี่ยไม่กินทะเลภูเขาไฟไงคะ นี่คุณทำผิดเนี่ยก็ต้องยอมรับผิดสิคะ ไม่ใช่วิ่งหนีแบบนี้ แต่ดูท่าทางคุณแล้วเนี่ย น่าจะเซียนน่าดูนะคะ คงทำบ่อยละสิ
เน่ฉันจะทำบ่อยหรือไม่ทำบ่อยเนี่ยมันเกี่ยวอะไรกับแก อะไรคะ
เหรอคะ ได้ ตอนแรกเนี่ยฉันกะว่าจะไม่พูดละ แต่ตอนเนี้ยฉันเปลี่ยนใจละ คุณคะ ปูพวกนั้นอะยังมีในถังขยะ
จริงเหรอครับ
เออคุณคะไม่ใช่นะคะคุณอย่าไปเชื่อมันนะมันโกหกค่ะ
ครับ ผมไม่เชื่อใครทั้งนั้นครับ
เฮ้ยคุณ
โห นี่คุณทำขนาดนี้เลยเหรอ คุณลูกค้าครับ ผมจะบอกอะไรให้ฟังนะ การที่เราทำร้านบุฟเฟ่ต์แบบเนี้ย เราก็มีต้นทุนเหมือนกันนะครับ ก่อนที่คุณลูกค้าจะตักอาหาร ควรคิดซะก่อนนะ ไม่ใช่สักแต่ตักแบบนี้ อ๋อ แล้วของในถังขยะเนี่ย ผมคิดเงินคุณลูกค้า หนึ่งพัน บาท รวมกับของเก่าด้วยก็เป็น สองพันสามร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับ
โห ต้องมีแพงจังเลยวะ เป็นพวกแกคนเดียวเลยเนี่ย เอาไป หนึ่งบาทเนี่ยไม่ต้องทอนนะแล้วก็จำไว้ด้วยฉันเนี่ยจะไม่มาเหยียบที่นี่อีกถามเขาก่อนไหมคะว่าเขาอ่ะอยากให้กลับมากินอีกหรือเปล่า ปากดีนักนะ
คุณลูกค้าครับ ผมก็ต้องขอบคุณคุณลูกค้ามากเลยนะครับ